อ่าเธอเหรอ เป็นยังไงนะเวลานี้
อืมมัน ขามันบวมขึ้นแล้วขามันบวมขา
ยังบวมอยู่ป่ะ
ขึ้นครับ
มันบวมหนักเลย
ไหนผีเนี่ยตรงไหน
มันจากตรงนี้นี่บวม
จี้เลย ตรงนี้เหรอ
เป็น
วิญญาณเอ้ย วิญญาณ เอาบุญเอากุศลแล้วยกโทษอโหสิกรรมด้วย เขามาบวชให้แล้ว
ตอนคืนก็วิ่งเล่นตามตัวเหมือนเดิม
ที่ไหนนะ
ข้างหลัง
วิ่งเล่นตามตัวด้านหลังครับ
เหรอ
แล้วก็คุณหนูก็ลูบไล่เล่นเหมือนเดิม
นี่จะแก้ให้ใครอยู่เนี่ย
แก้ให้ เด็กเด็กแล้วก็กุมารก็สาริกา
กุมารสาริกาเด็กกุมารสาริกาเหรอ วิ่งอยู่ป่ะ
อืมตรงนี้มันทำให้ขนลุกขนพองอยู่แล้ว
ออกมือ
มัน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 เริ่ม
มันไปสักอะไรมาบ้างป่ะ
สาริกานี้ครับ
สาริกา ผีสาริกามันวิ่งเลยเดี๋ยว
อืม
ก็มันมาลูบไล้ ตาม
มึงเป็นหลอกผู้หญิงมาเปล่าเหรอ
ไม่ครับ
เคยใช่ไหม
ผมไม่เคย
เขามาติดเองใช่ไหม
เขามาติดเอง
หลังจากไปสักมาแล้วผู้หญิงมาหาป่ะ
มาหาเองครับ
เสร็จ
โอ้ผมสัตว์เป็นคน คนจะดีกับเขามากนะ คอหมอนเลย
ผีสาริกาเอ้ย
มันร้อนนะเรา
หมดเวรหมดกรรมสักทีหนึ่งจะไปเกาะเขาเลย เอาบุญหลวงพ่อไปสลายหายเบา คลายด้วยเทิน
เบาแล้ว
เอาละ เธอก็บวชให้มันหน่อยแล้วกัน
ผมว่าจะบวชผมลาทางบ้านหมดแล้วว่าเสร็จจากนี้ก็ค่อยบวชต่อ
จะบวชให้เขากันสาริกามันก็อยากจะไปเกิดละ
ครับ ในงานนี้ก็มีการแก้ของสาริกาด้วย
สาริกาไงมันมันเป็นผีที่ถูกกักขังไว้ด้วย
บวชถาวร ลาทางโลกแล้ว
มันยังลูบไล้อยู่ป่ะ
อย่างครับ
ไม่แล้ว
ตอนกลางคืนมันแสดงอาการครับ
แก้หมดแล้วพ่อจะขอบวชพระถาวรเลยครับ
ดีมากไอ้สาริกาเธอจะได้เป็นนางฟ้าและ อนุโมทนาด้วย เขาจะบวชเป็นพระแล้วไอ้บินดานใดที่ทำให้เจ็บให้ปวดให้หายด้วยเถิน อ่า เขาคลายแล้วเขาได้รับการยืนยันแล้ว
ครับตอนนี้จะรู้สึกเจ็บนิดนิดเจ็บนิดครับตอนนี้
แถวนี้เหรอ เจ็บน้อยลงแล้ว
ครับไม่ไม่เหมือนวันนั้นครับ
วันนั้นหนัก
มันมันมันเจ็บแล้วก็มันร้อนตอนนี้ครับ
วันนั้นไม่ตกลงอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้ทางบ้านเขาเซ็นหนังสือยืนยันมาแล้ว โอเค
มัน ยืนยันว่าให้ได้เหรอ
ไม่ได้อยู่อยู่อยู่ในโทรศัพท์ให้ได้ครับ
ไปไหนไปเลยเหรอ
ครับตามใจผม
บอกสมบัติไหนๆก็ไม่มีอะไรแล้วมีแต่ตัวจะไปไหนก็ไป
ครับเนี่ยรถบ้านอะไรอะไรแนวสักอย่างแล้วเขาเลยว่าตามใจ
เพราะทุกอย่างเป็นชื่อเขาหมดแล้วหลวงพ่อ
ชื่อลูกชื่อเมียหมดแล้วเหรอ
คือเรียนหมดแล้ว ผมก็เลยบอกว่า จบกันเนี่ยไงอาจจะหลวงพ่อหลวงพ่อฟังเลย
จ้ะมันเป็นความลับของพ่อไม่มีหรอก
ไม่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 ความลับผมไม่มีในโลก
โอ้
ผมเปิดหมดแล้ว
อ่าวิญญาณเขาเขารับรู้แล้วแหละ เบายัง
เบาหน่อย
ตามนี้ ไปได้ ถ้าไม่ตกลงเขาก็ต้อง ทวงสัญญา
ยิ่งยิ่งกว่าจดหมายเด็กไอ้ วัยหนุ่มวัยวัยหนุ่มสาวเลย <laughs> สั่งลา
อย่าไปเสียเวลากับมนุษย์เลย ว่ามา